哦，FV。
Yeah, and this you can you for you.
为什么会有两个人的照片？什么鬼啊？
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ เสียอาการขุยอันเขินหนักมาก หลังเก้า-ออฟจัดของขวัญรูปคู่แน็กชาลี FC แห่แซวนี่มันของชำร่วยงานแต่งไหม นาทีนี้นะคะฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับ TikToker ชาวจีนนะคะ น้องขุยอัน คู่จิ้นของหนุ่มแน็กชาลี ซึ่งแฟนๆนะคะก็พร้อมใจกันตั้งฉายาใหม่ให้ว่า เจ้าหญิงเบรกแตก เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เรียกชื่อพี่แน็กออกสื่อแบบไม่มีหยองไลฟ์ไหนก็มีแต่ชื่อพี่แน็กทั้งไลฟ์กลายเป็นโมเมนต์ที่ดูไปยิ้มไป ฟินไปกันทั้งด้อมค่ะ ล่าสุดนะคะในไลฟ์วันที่ 5 มีนาคม น้องขุยอันนะคะก็แอบขิงเบาๆว่า วันนี้ได้ดูคลิปตอนที่ขุงขิงรถจักรยานล้ม แต่ที่สงสัยคือทำไมพี่แน็กนั่งนิ่งไม่ลุกไปดูเลย งานนี้นะคะแฟนๆเนี่ยก็แซวกันยับนะคะว่า อุ้ยน้องจะแซวหรือว่าจะขายขิงคะเพราะว่าตอนที่น้องขุยอันล้มเนี่ยพี่แน็กรีบวิ่งเข้าไปดูทันทีแหมแหมแหมแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า2มาตรฐานไหมคะพี่แน็ก
哦，วันนี้ควรดูวิดีโอของคิงผ้าอันนี้ของคิงผ้าดูวิดีโอแล้วอันนี้แต่ว่าทำไมนี่แต่ว่าควรดูพี่เนี่ย just sit down no stand up go to look อ่ะไม่เป็นไรคะอันนี้ให้ just sit down
เขาไปทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ no sweet นะเพื่อนๆ
แต่ที่ทำเอาพีคหนักมากนะคะ ก็คงจะเป็นช็อตที่แฟนคลับเนี่ยบอกว่าพี่แน็กเข้ามาอยู่ในห้องดูไลฟ์อยู่ แต่น้องขุยอันไม่เชื่อ โทรหาพี่แน็กกลางไลฟ์แบบไม่ต้องรอค่ะทำเอาแฟนด้อมนะคะตุยหนักมาก เพราะว่าช็อตนี้เนี่ยคือเขาคุยกันเหมือนจริงมากแหมแหมแหมอาการแบบนี้เนี่ยคงโทรคุยกันบ่อยๆใช่ไหมคะอันอันทำเอาแฟนด้อมนะคะแซวกันสนั่นว่า หายใจเข้าหายใจออกก็พี่แน็กหน้าที่นี้นะคะไม่ต้องเบรกแล้วค่ะ ไปให้สุดเลยลูกสาว
因为爱很重，Go home。今年可刚刚来收你的，记得帮我跟弟弟说一声。Go home, you go home, you go home. He can't. 开呀，You go home. Black, you go home.
He always on you นะคะ Hi time. He always on you for me. You go home. 我现在打电话给他看。喂，You come on my room 了。喷喷 C go home ใช่ไหม嗯，I think ใช่ค่ะได้ค่ะ嗯，จ้า OK。You go to work work. OK, bye. See you. Hey, see you go home. Speak, you go home. You go home.
และต่อด้วยช็อตที่ทำเอาคนเสียอาการนะคะ เมื่อขุยอันเขินหนักมาก หลังเก้า-ออฟจัดของขวัญรูปคู่แน็กชาลี FC แห่แซวนี่มันของชำร่วยงานแต่งไหม ซึ่งช่วงหนึ่งของไลฟ์นะคะ ขุยอันเนี่ยได้ขึ้นไลฟ์กับเก้าแล้วก็ออฟ โดยเก้านะคะบอกกับขุยอันว่า ฉันมี making it to you ฉันทำมาให้คุณ เพื่อขอบคุณที่คุณเนี่ยมาเล่นมิวสิกวิดีโอให้พวกเรา ด้านขุยอันนะคะก็บอกว่า แต่ว่าขุยอันว่า photo ไม่สวย แหมแหมแหมปากบอก photo ไม่สวย แต่อาการยิ้มกรุ้มกริ่มของหนูเนี่ยมันย้อนแย้งมากเลยนะอันอัน จะไม่ให้ยิ้มได้ไง ก็ photo ที่ทำให้มันเป็นรูปพี่แน็กกำลังป้อนทับทิมกรอบให้อันอันค่ะ งานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนด้อมเนี่ยต่างเข้ามาแซวในความน่ารักของคู่นี้สนั่นเลยนะคะ อาทิเช่น ไม่สวยแต่ยิ้มกรุ้มกริ่มเลยนะ ชอบแหละแต่เก็บทรง ถูกใจอันอันแหละยิ้มขนาดนี้ ชอบใจคุณเขาแหละ อุ้ยนี่มันของชำร่วยงานแต่งไหม
哦，MV
Yeah, and this you can you for you.
啊，为什么会有两个人的照片？什么鬼啊？
มีmaking it to you ฉันทำมาให้คุณ เพื่อขอบคุณที่คุณมาเล่นมิวสิกวิดีโอให้พวกเรา
แต่ว่าคุณไอ photo ไม่สวยอ่ะ
แป๊บนึงนะปิดเพลงก่อน Just a moment.
Okay, just a moment.
Just a moment. โอเคอ่า
คุณไอ photo ไม่สวยอ่ะ
ขุยอันสวยขุยอันสวยขุยอันน่ารัก
อันนี้ photo ไม่สวยอ่ะ
อ้าวทำไมไม่สวยผมเสียใจ
คุณไอไม่สวยอ่ะ
ขุยอันสวย สวยมากๆเลยนี่ you smile น่ารัก น่ารักมากๆ รูปนี้สวย รูปนี้สวยทุกคน รูปนี้สวยอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันสามารถทำอย่างนี้ได้นะthis can
Have other photo ไหมไม่มี just this one.
This
Oh,
สแกนไปลิงก์เพลงได้เลย
เออ
ไหนวะ
it's good.
เล่นได้เลย
เออ
นี่ทุกคน
โอ้
มันสแกนไปตรงนี้ได้เลยนี่กินนะกินนะ
สวยสวยน่ารัก
ปิดแล้วนะปิดแล้วปิดแล้ว
Thank you.
ปิดแล้วนี่ this
Oh, thank you. This good gift. I think very good.
Yeah.
Yeah, amazing.
Oh, yeah, amazing.
Yeah, for you.
Okay, for me.
This I give I มีของจะgive you give you.
Ah, <laughs>
<laughs>
this is
Give you.
ที่ให้ที่ไหน gift, right?
อ๋อ
เดี๋ยวนั่งที่เอานี่เก็บก่อน
<laughs> Sorry, sorry.
Oh, it's okay, it's okay.
<laughs> อ่า
Don't worry.
I'm joke joke.
จุ๊บจุ๊บ
นี่ funny.
嗯，翻你翻你。
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ